สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์จาก rightcg วันนี้จะพาไปดูอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำงาน 3D ในการปั้น 3D ด้วยครับ ในงาน Maya Blender หรือว่า Zbrush เนี่ย เราต้องใช้เมาส์เป็นประจำนะครับ แล้วก็มีการคลิกที่เยอะมากๆ เราจะคลิกบ่อยมาก เทียบกับการเล่นเกมเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับ คลิกเยอะขนาดนั้นเลยในการทำงาน 3D ฉะนั้นเมาส์มีความจำเป็นและมีความสำคัญมากๆนะครับ ผมแนะนำเลยว่าควรจะใช้เมาส์ที่เป็น wireless จะช่วยลดเรื่องของการบาดเจ็บข้อมือทำให้เราสบายมากขึ้นเวลาลากเมาส์ไม่มีสายมาเกะกะ แต่ว่าเมาส์ wireless เนี่ยก็มีหลายแบบอีกนะครับ คุณภาพของเมาส์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ราคาในแต่ละช่วงเนี่ยก็มีคุณภาพที่ต่างกันออกไป ผมก็จะมาแนะนำในวันนี้ครับมี 3 รุ่นมาให้ดูเป็นตัวอย่างเมาส์ wireless ในวันนี้ที่ผมเอามาให้ดูมี 3 แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น wireless แบบปกติ ราคาหลักร้อย แล้วก็มี Logitech ราคาหลักพัน แล้วก็จะมี HyperX อันนี้ราคาหลักหลายพัน เราก็จะไปดูกันในแบบใกล้ๆกันเลย แล้วก็detail ต่างๆนะครับ การเชื่อมต่อมันเสถียรไหม การจับเซ็นเซอร์ของมันดีแค่ไหน แล้วก็ความแม่น แล้วก็ปุ่มที่ใช้ในการคลิก เมาส์ซ้ายเมาส์ขวาและเมาส์กลางของการทำงาน 3D เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เมาส์กลางเราจะกดบ่อยมากๆเหมือนกันในการทำงาน 3D ไปดูที่เมาส์ตัวแรกก่อนเลยนะครับ เป็นเมาส์ที่ราคาหลักร้อย ก็จะมีความแม่นยำไม่มากนักครับ มีความเสถียรพอที่ทำงานปกติได้ แต่ว่าใช้ในการทำงาน 3D เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้นครับ เวลาเราคลิกก็จะมี ความ delay อยู่บ้าง การเลื่อนเมาส์เซนเซอร์ก็มีการเลื่อนออกไปนอกจุดที่เราต้องการบ้างครับ ถ้าใช้เมาส์แบบนี้ในการทำงานระยะยาวเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอน ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นเราต้องกดเมาส์บ่อยมากในการทำงาน 3D ถ้าเรากดพลาดไป 1 ครั้ง มันมีความเสียหายเกิดขึ้นกับสุขภาพของเรานะครับ ถ้ากดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ย ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าผมจะต้องทำงานปั้นโมเดลสักชิ้นหนึ่งสักตัวหนึ่ง จะต้องกดเมาส์ทั้งหมด 100 ครั้งในการทำงาน แต่ถ้าเรามีเมาส์ที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ย แล้วเราต้องกดพลาดไปหลายครั้ง อาจจะทำให้การกดของเราเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ ผมอาจจะต้องกดเมาส์ 200 ครั้ง ถึงจะเท่ากับการกดเมาส์ปกติในเมาส์ที่มีคุณภาพดี เมาส์ตัวถัดมานะครับเป็นของ Logitech ก็มีความเสถียรที่ใช้ทำงานได้เลย ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่ แล้วอยากจะหาเมาส์ที่ทำงานได้ดีทำงานระยะยาวได้เนี่ย ก็เป็นตัวนี้เลย ในบ้านเราจะเป็น g304 นะครับ การกดของมันมีเสียงนะครับ ก็ต้องพิจารณาสำหรับใครที่ไม่ชอบเมาส์ที่มีเสียง แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเนี่ย ตัวนี้โอเคมากๆเลยครับ ใช้ได้เลย ตัวนี้สัญญาณดีมากๆนะครับ มีความเสถียรแล้วก็อยู่ในระยะไกลได้ด้วย วางไว้ได้บนวัตถุทุกพื้นผิวเลย มีความแม่นยำในเซ็นเซอร์ตัวจับของมันนะครับ ตัวเมาส์เองก็ปรับ DPI ได้ มีค่าที่ 4 ระดับที่เราสามารถจะเลือกตั้งค่าได้ มีปุ่ม 2 ปุ่มเพิ่มมาให้ด้วย คีย์ปุ่มเพิ่มได้ ถ้าใครตัดต่อ ใครทำงาน 3D ได้ต้องใช้ปุ่ม delete หรือปุ่มคีย์ลัดบ่อยๆ ก็ตั้งคีย์เพิ่มได้ครับ จริงๆแล้ว G304 นี่เป็นตัวที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ใช้ทำงานไปได้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆผมประสบปัญหามืออาจจะร้อนแล้วก็มีเหงื่อ มันก็จะมีความชื้นสะสมตรงฝ่ามือนิดหน่อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นหนึ่งไปดูกันครับ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์ gaming อีกชนิดหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ HyperX ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรูพรุนตรงฝ่ามือที่เราจับด้วย แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากกว่า G304 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองชั่งน้ำหนักเมาส์ทั้ง 3 ตัวให้ดูเลยละกัน น้ำหนักของเมาส์ก็จะมีผลในการทำงานด้วยนะครับทำให้ข้อมือเราต้องออกแรงเยอะมากขึ้น ถ้าเมาส์เราหนักเกินไป ถ้าเมาส์เบาเกินก็อาจจะไม่ดี เบาๆกำลังพอดีเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ แล้วสำหรับเจ้าเมาส์ HyperX นี้นะครับ ผมใช้มาในระยะเวลาพอสมควรและถือว่าชอบมากๆเลย มีความใกล้เคียงกับตัว G304 ตัวเดิมที่ผมใช้นะครับ แต่ว่าระบายอากาศที่ฝ่ามือได้ดีมาก แล้วก็เบากว่าเยอะพอสมควร ส่วนการคลิกนั้นคล้ายๆเดิมเลย มีเสียงด้วย แล้วก็เป็นคลิกที่แม่นยำ เมาส์มีความเสถียรเซ็นเซอร์ดีมากครับ แล้วก็เข้ามือสุดๆ ส่วนตัวแล้วตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่ในปัจจุบันครับ นอกจากความเสถียรของเมาส์แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูด้วยความลื่นของเมาส์เวลาเราไถไป แต่ละตัวนั้นมีการดีไซน์มาให้มันมีความลื่นไหลไปบนพื้นผิวได้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีเหมือนกัน เมาส์ที่ไหลได้ดี เราก็ออกแรงที่ข้อมือน้อยลง เมาส์ที่หนืดๆไถไปบนพื้นผิวแล้วมันติดๆ ก็จะทำให้เราต้องออกแรงเยอะมากขึ้นนะครับ มีผลกับสุขภาพเหมือนกัน ทีนี้ก็ไปดูเสียงปุ่มคลิกกันบ้างนะครับ ผมก็จะไล่ไปทีละอันเลย ลองดูไปตั้งแต่เมาส์ราคาหลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหลายพันครับ เรื่องเมาส์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับสุขภาพของคนที่ทำงานสาย 3D สายปั้นอย่างพวกเราเลือกเมาส์ดีๆ จะดีกว่ามากๆครับ ผมยังจำได้ดีเลย ตอนนั้นสอนนักเรียนคนหนึ่งครับ เขาใช้เมาส์ที่เหมือนมันแถมมากับชุดคอมพิวเตอร์ของเขา แล้วผมก็ลองไปกดใช้ดู คือมันกดยากมากๆนะครับ แล้วก็ไม่แม่น พอเราทำ 3D เนี่ย เจอเมาส์ที่มันไม่แม่นในตำแหน่ง แล้วการกดมันมีความไม่เสถียรกดแล้วหลุดเนี่ยมันจะทำให้มือของเราต้องทำงานหนัก แล้วก็จะปวดข้อมือได้ครับ ใช้ในระยะยาวเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย เราทำ 3D เริ่มต้นด้วยเมาส์ที่ดีๆหน่อยก็จะช่วยได้เยอะนะครับ เป็น wireless แล้วก็คุณภาพประมาณหนึ่ง g304 ตัวนี้เป็นตัวที่ผมจะแนะนำเลยสำหรับใครที่จะย้ายมาสาย 3D และอยากจะลองปั้น 3D โมเดล ปั้น ZBrush เนี่ย ลองใช้ตัวนี้ได้ครับ g304 ราคาไม่แพงอยู่ในช่วงกลางๆด้วยนะครับ แต่ถ้าใครใช้เมาส์มาเยอะแล้วก็เลือกอันที่ตัวเองชอบ หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ